นี่เป็นทีมงานเขาพี่น้องเลยเบื้องหลังของทีมงานเขาเนาะกำลังหนังรอน้องเดียพี่น้องไปดีพี่น้องเบาลาวเบาแอนเพื่อเนาะหนังคนละแจให้แจ่มันเลยพี่น้องเลยน้องเดียอยู่น้องเดียจะไปทางไหนเบาแอนพี่น้องดีพี่น้องเบาเอ็นาหนังเ้าหนังเ้าเห็นยังหนังเ้าเรื่องยอดวิวนเลยเลยไปผมมาว่าจะเลิกทำยูทูบเลยเออเอออย่าว่าอย่างสั้น สบายดีพ่าาอแม่พี่น้องฝั่งเาาและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและต่างประเทศนั่นเอยินมีต้นราบเข้าสู่ซ่องบบาจรแ e นเนาะวันนี้ก็แวะเวียนมาบ้านน้องเบียร์อีกแล้วพี่น้อยพอดีมัน اد, เป็นทางผ่านเนาะวันนี้เอาก็บฮะนั่กาแต่บ้านกรบเบาพี่น้อยบานของน้องเบียร์พี่น้องเอาก็ไปส่งข่าวทาง่อของน้องเบียร์ให้น้องเบียร์เพิ่นเนาะพี่น้อง ไปส่งข <toys> ่าวอ่าพอเป็นกาได้เสียชซื้อพี่น้อยไปเลยอ่าเสียใจน้ำนอกเพิ่นลายๆเนาะอ่าเลยอ่าเป็นทางผ่านอ่ากลับมาพี่น้อยเลยสินมาแหว่น้องเดียพี่เนาะมาเนี่กลับมากันลายคนพี่น้องเยครับอ่าทีมงานเขาเนาะมาเนี่ยอารมากาศยามแดงๆพี่น้องเองอยู่เพื่อนน้องเดียเพื่อนวันนี้ มาแขวนนองเดียเพิ่นมาอยู่เห็นแล้วไหมเป็นเอ่อไปเทื่ยวดีเนาะกว่ามีคนตายในบ้านเห็นแลวไหมแต่ก็เลยอ่าไปสวยเวียดสวยงานเพื่อนนระหว่างรอน้องเดียเนาะพี่น้องพาเบิ่งานรอบๆมาหมู่บ้านเพื่อนพี่นแล้วไหอ๋ออันนี้ผมบอกเป็นโอ่งเนาะพี่น้องถ้ามันใหญ่แต่นี่โอ่งน้ำพี่น้องเไหมโต่งน้ำตีนน้ำไส้เนาะ อันนี้ซื้อบว่าไม่เบท่าไรนี่องงเนี่ย่งโครงการอะมห้าโครงการมาขายให้เย็นเราก็แทนโดยสบายดีทางเม่าเวนเด้อเนาะอ่าองงอ่โครงการพนน้มาขคายให้อ๋อคิดว่าเอามาแจกตามหมู่บ้านแล้วอ๋อโอ้ยอ๋โดยเจ็บารอยโอ้ายบาน้อมันพรเน๊ะมาชุบได้ฉีดน้ำรังหรอเะ โดยองค์หน่วยละห้าร้อยพี่น้องแต่ขักกะลิเนี่ยไปกินน้ำขังน้ำไว้พี่น้องกินได้หลายเดือนเนาะเกือบโอ้จะเป็นปีเพืพ่จังเนี่ยเกือบกินเบิร์ดนี่เนาะโอ้ข้างนั้นจ้ะเออแม่นางนี่กำลังตั้คุณเนาะเหวินน้องเดียเหวินกำลังตั้งเสาพี่น้องเยกำลังคน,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 นดินใส่เนาะ โดยอ๋อเดือนสี่ว่าพฤศยายอ๋อตะกี้มากันยังมาทำตั้งเสาซ้ำพี่น้องเลยมาอ่ารอบนี้เพิ่นตั้งเสาย่อเสาคืออะไรพี่น้องเลยนี่เป็นทีมงานเนาะพี่น้องเลยเบื้องหลังของทีมงานเขาเนาะกำลังหนังรอน้องเดียพี่น้องสบายดีพี่น้องบรรยากาศสานีิกรลังพอดีพี่น้องเลยบรรยากาศยังแรง น้องเบียเพิ่นนะฮะอยู่เนาะเบาลาวเบาแอนเพิ uh, ่นเนาะนางคนละแจแผ่แจมันเลยพี่น้องเอ้ยน้องเบียอยู่น้องเบียจะไปทางไหนเบาแอนพี่น้องสวัสดีพี่น้องเบาแอนนงเาพี่น้องนงเานงเาเฮ็ดหยังนงเาเรื่องยอดวิวนี่แหละบ่ไปบ่มาาิเลิกทํา YouTube แล้วเออๆอย่าว่าจังซั่นหน้าเบาแอนแล้วช่งนี้กําลังปังด้บแอนเด้ เลือกแล้วฮ่าทางเฮือนนอกกันก็เป็นน้องน้าพี่น้องน้องก็บอกเป็นบึงกับบึงู่เนาะอืมเขาเอิ่นแม่น้ำแม่น้ำอยังนี้เมือนหน่ะแม่น้ำกุดของบัราวแม่น้ำกุดพี่น้องเไยทางเิ็กน้อยไปฮ่าแต่น้ำกาสัมภเขียวขัดแย้เนี่ยอูปลาคือนสีลายพี่น้องคือสิมีแต่ตัวใหญ่ บรรยากาศดีขนาดมซมาน้องนอกเพ็นกแะตกเบพี่นอนเหอะเอาอย่างห้ามเห็ดเดือเห็เดเนื่นมนเนี่ยขี้เดือนบอ่เอาอย่าง อโอ oh! ้ก็ม un> ีอ่าเดพี่น้อยมีเหงือกของมันเนาะโอ้ระวังเกี่ยวหูกันเด้อบอกเบิ้งพอจะสิทธิ์ไปเกาะหูตากันเล็ว่ะงานเข่าอลไรพี่น้องไหยนี่เป็นเด็กน้อยอ่าตามหมู่บ้านพี่น้องไงในระหว่างล่อล่อน่องฝันหน่องกัน อันี้ลงหาไปยังลอยน้ำได้บ่หลงลอยน้ำไให้เบิรดด้วยเดี๋ยวปล้วยจะจปลุกปลาด้วได้างนอกรึนังระวังได้ลาระวังเบ็ดคอหูห เอาแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้กับโเห็นน้องเดียเนาะน้องเดียเพิ่นบุหัวไปใส่พี่น้องเลยทางทีมงานเราก็สิได้พากันเดินทางกลับพี่น้องเพราะว่าคนทางไกลพอสมควรพี่น้องเลยเผือมือฮอดกับพลิกคำเนาะพากันเดินทางกลับเดือดพาชมบรรยากาศริมทางพี่น้องไปน้ากันเนาะเลาะหมู่บ้านของน้องเดียเพิ่นพี่น้องเลยเดี๋ยวโอกาหนาโอกาสน้าเนาะโอกาสจะสิมาเยี่ยมยามน้องเพ่นใหม่กันเลยมาเนี่ยกับบุพเพอน้องเพิ่นซ้ำ สิพาเลาะชมหมู่บ้านของน้องเดียคพี่น้องเลยทางอ,าออกไปเนาะทีแพอมบบพี่น้องตอนนี้ก็จะได้พากันเดินทางกลับเนาะไดิพางถ่ายชมบรรยากาศหมู่บ้านของน้องเดียพี่น้องเลย จัวามาบ่นีนนน่ัวันน,น,วนี้้นจิเนียอันนี้วัดบ้านเพิดเนาะเด็วัดรอนั้นนะขวบเนาะสีตายมาดนโบว์บ้าน,น,ว,ว,าน,นวัดบ้านเกิดวสวยงามรมันเห็นสูงๆพี่ต้องเลยการน,น้ำท่ว mất mát này vui nhót đấy, cái hình zoom 2 sắn đấy, na xe วัดเท่าไรวัดเท่าไรเป็นดับนาแสงเนาะเป็นเหตุนาแสงเนาะวัดติาาแล้วลบลบมาันั่นเนาะมาดฝั่งนี้ลบก้าตอบแสงพวกงามเจ้ามีเพื่อนอมันดับแล้วเพื่อนรถติดับคไดับนั้เป็นวัเนะวัดรถรถรถชนมีดับ อ๋อิครับเหยื่ตังเงองโอ้โหรกาศเหย่ตัองงเองเงงๆูี่น้องไปดมือใส่พี่น้องแล้ว แลเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มางหอดช่วงท้ายคลิปลนะเนาะตอนนี้ก็ลหอดทางอ่ออกบ้านของน้องเบียร์แล้วพี่น้องเลยกำลังหอดอ่าถนนใหญ่พี่น้องเลยตอนนี้ก็ทางบา่อจอนบาา่อเล่ากำลังสีเดินทางกลับอ่าบ้านหัวงางพี่น้องเลยบนทางทีมมากค่ะค่อนข้างสีไกลเน,ะนาะอย่งไรก็ต้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์สุขสุคนเด้อท,ท,ท,ที่ติดตามฮับชมและเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราตลอดมาเนาะ ตอนนี้กมหาหอถนนใหญ่เะพี่น้องไงถนนทางลาดยางเนาะแกยังใคร่แน่พี่น้องทางมาบ้านน้องเดียกับบนทางกะดีพอสมควรพี่น้องไงหัวมีคุ่มมีปอเนาะขับรถมากกสะดวกสบายพี่น้องไงเส้นทางกะดีเนาะทางลาดยางก่อนซิเมื่อกับฮากสิมาแวะเบิง่งไม่เท่าคนหนึ่งเนาะพี่นอ้องมีชาวบ้านเป็นแจ้งมาว่ากันอยากประกาศตามหาญาติพี่น้องไงตามหาประกาศตามหาคนหายอะไพี่น้องไง สิเวถามเพื่อนก่อนเนาะอยู่ข้างหน้าห้องไรพี่น้องเลยสิเวถามเพื่อนก่อนว่าเพื่อนอยู่เพื่อนหรือบ่เนาะเดียวกับรถเข้าไปทามเพื่อนก่อนพี่น้องเลยือว่าเพื่อนอยู่เพื่อนเนาะตัวเพื่อนยังไรสัมภาษณ์ประกาศตามหายากในเพื่อนพี่น้องเลยโอ้ยอยู่เพื่อนหรือบ่เนาะโอ้คือเงียบแท้เด้นี่มีคนอยู่เพื่อนอยู่บ่สรุปแล้วว่ามีคนอยู่เพื่อนสำนักพี่น้องก็บพวกปันหาเนาะโอกินาจะสิมาถามเพื่อนใหม่พี่น้อง ก็โอเคพอแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับผอจอนก็จะขอจบคลิปไว้สชัมมี่กอนเด้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้และกดสันกระดิ่งให้มันจะิำเนาะสำหรับคลิปนี้กับไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง